สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน หลายๆคนนะคะก็กำลังรอให้เมโทรเนี่ยกลับมา
ลงไปเลย
ซึ่งในเพจ พับจี Mobile ก็ได้ประกาศมาว่าเมโทรจะกลับมาวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้นะคะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจะมาจริงหรือเปล่า เพราะครั้งหนึ่งเนี่ยก็เคยผิดหวังมาแล้วนะคะ ที่ว่าเมโทรเนี่ยจะกลับมา
เสียงอ่ะ
แต่สุดท้ายก็เลื่อนยาวไปจนถึง หก เดือนกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ครั้งนี้เนี่ยก็ภาวนาขอให้เมโทรเนี่ยอย่าเลื่อนการเปิดเลยนะคะ ก็ขอให้กลับมาวันที่ยี่สิบแปด
ปั๊มยาก่อนพี่ปั๊มยา
มีนาคมนี้จริงๆเถอะค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาแนะนำวิธีการ
เขากระโดดถึงนะพี่
บั๊กออกนอกโซนการเล่น เพื่อไปดักคนในทองหรือในเรดโซนนะคะ ซึ่งมีด้วยกัน สาม จุด หรืออาจจะมีมากกว่านั้นก็ได้ หากเพื่อนๆท่านใดทราบ ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันได้นะคะ
เข้าดีเข้าไปดีเข้าไปดีเข้าไปดี
จุดที่หนึ่งได้แก่เมืองบาแหลกบน จะอยู่ตรงขอบกำแพงตามจุดที่มาร์กในแผนที่เลยค่ะ วิธีการทำก็ไม่ยาก เพียงแค่ทำให้คนใดคนหนึ่งน็อก จากนั้นให้เพื่อนร่วมทีม อุ้มโยนเข้าไปในช่องรอยต่อของกำแพง
ครับ มามามาให้ต่อ
ที่เป็นซอกเล็กๆ เมื่อคนที่ถูกโยนข้ามไปอยู่อีกฝั่งแล้ว ก็ให้คนที่อยู่ด้านในแผนที่เข้ามาชุบ คนต่อไปก็ทำวิธีเดียวกันได้เลย
ต่ออย่าไปไกล
เมื่อถึงคนสุดท้าย คนสุดท้ายก็ต้องทำให้ตัวเองน็อก แล้วให้เพื่อนร่วมทีมที่ข้ามสำเร็จแล้วอุ้มเข้าไปชุบ
ต่อดึงหน่อยชุบ ชุบ ยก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 ดึงมา
แค่นี้ก็จะสามารถออกไปทำภารกิจได้แล้วค่ะ ต่อไปเป็นจุดที่สอง ก็คือเมืองแคสไซต์หรือขอบกำแพงซากเครื่องบิน วิธีการทำก็คล้ายกับจุดที่หนึ่ง แต่มีข้อเสียก็คือ ระยะทางที่จะวิ่งไปทอง ต้องอ้อมแผนที่ไกล กว่าจะไปถึงคนที่อยู่ในทอง ก็อาจจะฟาร์มเสร็จไปแล้วก็ได้ และสุดท้ายจุดที่สาม เป็นจุดที่ข้ามง่ายที่สุด อยู่ที่เมืองสแน็คพิทหรือเมืองน้ำ วิธีการทำขึ้นไปบนหอคอย แล้วกระโดดเกาะกำแพงได้เลย สามเมืองนี้นะคะ ก็เป็นเมืองเอาไว้สำหรับกระโดดออกนอกโซนนะคะ หรือใครจะกระโดดออกไปดักคนที่ออกไปนอกโซนก่อนหน้านั้นก็ได้นะคะ
ลงไปเลย
ก็สนุกเช่นกันค่ะ ส่วนไอ้เรื่องคนที่บั๊กหรือไม่บั๊กเนี่ยก็โปรดใช้วิจารณญาณในการเล่นเกมเอาก็แล้วกันนะคะว่า บั๊กเนี่ยดีหรือไม่ดีนะคะ แล้วต้องไปบั๊กเนี่ยจะโดนอะไรบ้าง บางคนก็อาจจะโดนรายงานจนถึงขั้นโดนแบนเลยก็เป็นไปได้นะคะ หรือบางคนอาจจะมีความคิดเห็นว่าการทำบั๊กเนี่ยมันไม่ดีนะ อย่าไปทำเลย มันทำให้สังคมเกมเนี่ยเสื่อมลง ก็โปรดเล่นเอาสนุก เล่นเอามัน เล่นเอาฮาแบบนี้ก็พอไปได้นะคะ หรือถ้าใครเนี่ยจริงจังมากๆ และอาจจะคิดว่าการเล่นบั๊กเนี่ยมันไม่ดี มันทำให้เราเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียง แต่ถ้าหากเกมเนี่ยมันมีจุดบกพร่องอยู่แล้ว หรือมันมีจุดบั๊กของมันอยู่แล้ว ซึ่งไม่ได้รับการแก้ไขสักที ก็อาจจะมีบ้างนะคะ ที่คนเนี่ยจะมาใช้ประโยชน์ในการทำบั๊กครั้งนี้ได้นะคะ ส่วนใครเนี่ยที่โอเค คิดว่าการเล่นบั๊กเนี่ยเป็นการเอาเปรียบผู้อื่น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะไม่ขอใช้บั๊ก อันนั้นก็แล้วแต่บุคคลที่จะใช้หรือไม่ใช้เลยนะคะ เราจะไม่เอาเรื่องนี้มาเป็นการวัดความดีของใครนะคะ แต่ถ้าว่าบั๊กคือจุดด้อยของเกม เกมควรเอาไปปรับปรุงแก้ไข แต่ถ้าเกมยังไม่ปรับปรุงแก้ไข ก็อาจเป็นไปได้ว่าเกมนั่นแหละเปิดทางให้เราเล่นบั๊กนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ยิงยิงบอมยิงบอม ขอปัญญาหน่อย เราโดนไฟเราโดนไฟอ้วน เราโดนไฟเราโดนไฟไฟไฟ ไฟไฟไฟ ระเบิดมาอีกอ้วนระวัง